สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา รีวิวนะครับวิธีการเชื่อมต่อ Wireless Display ภายในห้อง EN213 ด้วยโทรศัพท์มือถือ iOS นะครับก็ขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้เข้ามาที่ Wi-Fi นะครับแล้วก็ทำการ search นะครับให้เจอตัวWi-Fi MSB34ABC นะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อใส่ password 1234567 8นะครับแล้วก็เข้าร่วมนะครับก็จะทำการเชื่อมต่อ ตัว Wireless Display ภายในห้อง EN213 ซึ่งเป็นห้องประชุมทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วเราก็ปัดหน้าจอลงมาที่โหมดสะท้อนภาพนะครับนี่นะครับก็จะเห็น MSB34ABC นะครับเราก็เลือกนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บ โทรศัพท์เราหรือ Tablet นะครับก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับสะท้อนภาพนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมก็จะ ออกมานะครับที่โหมด กล้องนะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับ หน้าจอของตัวมอนิเตอร์ที่หน้าประธานแล้วก็โปรเจคเตอร์แล้วก็ ที่ หน้าประธานก็จะแสดงผลกล้อง นะครับ ของโทรศัพท์หรือ Tablet นั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ เลือก Wireless Display ผ่าน Mobile Phone นะครับก็หลักๆก็คือต้องกด Switcher เลือกหมายเลข3นะครับนี่นะฮะ จะเป็น Wireless Display นะครับ หากต้องการที่จะ ให้เป็น PC นะครับหน้าจอ PC ขึ้นที่โปรเจคเตอร์นะครับก็กดหมายเลข1นะครับ นี่เห็นไหมครับก็จะทำการ present ได้นะครับ หรือเปิด PDF นี่นะฮะเห็นไหมครับก็ทำงานได้ตามปกตินะครับส่วนจะกลับมาที่โทรศัพท์มือถือนะครับนี่นะครับก็จะเป็น Wireless Display ขึ้น ที่ หน้าจอโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ ที่ ตัวจอมอนิเตอร์หน้าท่านประธานนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ มีความเข้าใจในการเชื่อมต่อนะครับ Wireless Display ของโทรศัพท์มือถือ iOS หรือ Android นะครับที่มีโหมดสะท้อนภาพนะครับก็ให้ทำการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับก็จะ สามารถใช้งานได้สะดวกนะครับไม่ต้องผ่านสาย HDMI นะครับก็ขอบคุณมากครับ ก็ ชอบไม่ชอบก็ติชมหลังท้ายคลิปได้นะครับขอบคุณครับ